กราบสวัสดีครับน้าๆนักตกปลา เอฟ ซี ทุกท่านนะวันนี้อยู่ผมน้านนท์ สายชิว มามาออกหมาย ยามเช้าครับผม มาเจ็ดโมงแล้วฮะ ออกมาสายแล้วครับ ติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะมีแต้มหรือเปล่า ผลงานเช้านี้จะมีไหม อยู่ดิครับอยู่ดิครับอย่างนี้จะอยู่ดิครับ มาครับแต้มแรกของเช้าฮะ นี่ครับผม นกนางแอ่น version สองครับ วนตึบเลยครับ สามขีด สวยงามครับผมแต้มแรกฮะ ของเช้านี้ฮะ โอเคครับผมขออนุญาตถ่ายรูปกันครับ โอเคครับมาตามกันต่อฮะเมื่อกี้เราได้มาแล้วหนึ่งแต้มฮะ จาก นกนางแอ่น version สองครับ เลี้ยวกว่าเล็กกว่าฝากัดดีกว่าครับ ตัวครับฝั่งนู้น ก็ขยับ อยู่ดีครับอยู่ดีครับ ตามที่สองเป็นไซส์ป๊อกครับ ตัวนี้เดี๋ยวปล่อยฮะ โอเคครับตามกันต่อครับ ตามที่สองแล้วครับผม อยู่ดีครับเนี่ยครับอยู่ดีครับ อุ้ยหลุด หลุด โอ้ โอ้ ฟองฟอดไปเลยครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ